ผมควรจะมี หนังสือ ฉบับภาษาชาวบ้านนะเป็นคู่มือ ให้กับ หลายๆคนที่กำลังมองหา คำตอบหรือแนวทางสำหรับโรคปอดและทางเดินหายใจ สวัสดีครับผมนายแพทย์วินัยโบเวจาหรือหลายคนเรียกว่าหมอบิ๊กหมอเฉพาะทางโรคปอดและภาวะวิกฤตทางเดินหายใจ นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราคงรู้จักกัน ไม่มากก็น้อยผ่านทางช่องทาง YouTube หรือ Facebook หรือเวทีหรือช่องรายการหรือช่องข่าวที่ผมออกรายการอยู่บ่อยๆส่วนตัวผมมองว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่โควิดนะครับแต่ปัญหาโรคปอดและทางเดินหายใจเนี่ยเป็นภัยเงียบ และเป็นภัยที่กำลัง ลุกลามสังคมเรามาหลายๆปีแล้วครับ การตระหนักถึงปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะการเห็นถึงอากาศที่แปรปรวนและเปลี่ยนใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาและ การเห็นปรากฏการณ์คนไข้โรคปอดและทางเดินหายใจที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ล้วนแล้วเนี่ยชี้ให้เราเห็นว่าจริงๆเนี่ยไม่เกินสิบปีข้างหน้าปัญหาโรคปอดและทางเดินหายใจน่าจะขยับมาเป็นปัญหาที่หนึ่งของสังคมเรานะครับปัจจุบันเนี่ยปัญหาโรคปอดทางเดินหายใจติดอยู่ในท็อปทรีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาแพทย์หรือเป็นนักเรียนละจะเป็นคนชอบอ่านสรุปให้เพื่อนๆฟัง นะที่ผ่านมาก็เลย สรุปประเด็นสำคัญที่เจอในชีวิตประจำวันเนี่ยเริ่มจากรูปแบบของ Facebook เขียนเป็นบล็อกภาษาไทยอาจจะไม่ได้ถูกเป๊ะแต่ว่าก็เขียนก็เริ่มมีคนติดตามเริ่มมีคนชอบ เริ่มมีคนถามหามากขึ้น จนกระทั่ง ผมเลยตัดสินใจลองเปิดช่อง YouTube ดูนะครับแต่ยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์นะครับอาจจะใช้คำว่า informer ก็ทำมาเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งปัจจุบันก็โชคดีมีคนติดตาม สี่แสน กว่าคนเลยถึงจุดหนึ่งผมเลยเริ่มคิดว่ามันถึงเวลาละว่าผมควรจะมี หนังสือ ฉบับภาษาชาวบ้านนะเป็นคู่มือ ให้กับ หลายๆคนที่กำลังมองหา คำตอบหรือแนวทางสำหรับโรคปอดและทางเดินหายใจ รวบรวมจากประสบการณ์ มาประมาณ สิบถึงสิบสอง หัวข้อที่ผมได้รับการปรึกษาทุกๆวัน ซึ่งบางทีผมรู้สึกว่าคนไข้ที่เข้ามาปรึกษาเนี่ย ไม่มีความรู้เลยหรือบางทีอ่านมาจากแหล่ง ที่ไม่ใช่เป็นหมอเขียนหรือเป็นหมอที่ไม่ใช่เป็นหมอเฉพาะทางสิ่งที่คุณจะได้จากเล่มนี้คือเป็นหนังสือกระทัดรัดนะฮะ ตั้งใจให้มันเป็นคู่มือประจำบ้าน ใช้สีสวยสดใสนะครับเหมาะแก่ผู้สูงอายุหรือทุกวัยฮะวัยออฟฟิศก็ได้ ไม่หนาเกินและไม่บางไปนะฮะลักษณะกระดาษก็อ่านสบายตานะครับผมได้ใส่ใจในรายละเอียดเท่าที่ผมทำได้นะครับ มีอยู่ประมาณ สิบสี่ ตอน ลักษณะงานของผมทุกวันก็คือจะสัมผัสกับผู้ป่วยอยู่ สาม กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มผู้ป่วยนอกนะฮะหรือเราเรียกว่า โอ พี ดี ผู้ป่วยมาปรึกษาด้วยเรื่องโรคปอดและทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นอาการทางโรคปอดไอเรื้อรังเสมหะในลำคอคันคอไอน้ำหนักลดไอเป็นเลือดวัณโรคปอดถุงลมโป่งพองหอบหืดสารพัดอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมดูแลก็คือผู้ป่วยในโดยเฉพาะ ไอ ซี ยู ผู้ป่วยปอดติดเชื้อภาวะหายใจล้มเหลวภาวะปอดแตกหลอดปอดรั่วนะครับ หรือภาวะมะเร็งปอดกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มงานในห้องผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นก้อนนะฮะเข้าไปตัดชิ้นเนื้อในห้องผ่าตัดเจาะน้ำในเยื่อหุ้มปอดวางสายสำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้ดูในลิงก์ด้านล่างนะฮะเป็นลิงก์ Official ของหมอวินัยโรคปอดสามารถเข้าไปและสั่งผ่านเจ้าหน้าที่ได้ ทางเราจะส่งหนังสือไปให้แรงบันดาลใจที่ผมได้ก็คือการตอบรับและการติดตามของเราทุกคนนะครับหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่ ช่วยผลักดันให้สังคมเรามีสุขภาพปอดที่ดีขึ้นและหวังว่าจะเป็นเล่ม ที่ผลักดันให้เกิดเล่มสองเล่มสามในตอนต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามมาตลอดนะครับ